และนี่ก็คือไฮไลท์สวยๆ ที่คุณผู้ชมจะได้เจอกันภายในคลิป ก่อนที่เราจะไปครับผม อยากให้ทุกคนกด Subscribe คนละ1 Subscribe ก่อนครับ แล้วเอามือขึ้นมา กดไลค์กันให้ทุกคนเลยครับผม Subscribe ซะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้เราจะมารีวิวแบบจัดเต็ม อย่ากดเลื่อนช็อตดูนะครับ ดูให้จบคลิปนะ เมื่อกด Subscribe เสร็จแล้ว ว้าวเราก็ไป เตรียมตัวออกเดินทางได้ ทุกๆคน วันนี้เราอยู่กันที่น้ำตกวังเณร ทางเข้าจะเป็นแบบที่เห็นเลยนะครับ ไม่ต้องตกใจขับตาม GPS ไปเลย เมื่อเข้ามาถึงแล้วมีบริการที่จอดรถนะครับผมคันละ 20 บาทครับ มีร่มให้ด้วย เมื่อจอดรถเสร็จแล้วให้เดินข้ามไปครับ เดินข้ามเหมืองส่งน้ำไปนะครับผม ตัวน้ำตกจะอยู่ด้านในครับ จากที่ข้ามมาครับเห็นไหมครับลานจอดรถจะกว้างขวางสบายมาก แล้วก็มีบริการจอดรถ เมื่อเข้ามาแล้วให้เดินเข้าไปครับ นิดเดียวครับผมประมาณ100 เมตรครับ ก็จะมีของขายตลอดทางเลยนะครับผมน้ำอัดลมของกินเสื้อผ้าห่วงยาง อุปกรณ์การเล่นน้ำต่างๆ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าที่นี่อากาศดีมากครับ เย็นมากตรงนี้ต้นไม้เยอะมากเลยครับผม แล้วก็แดดส่องลงมาได้ค่อนข้างน้อยมาก มันทำให้บริเวณนี้เย็น แล้วก็มีน้ำพัดผ่านตลอด เหมาะต่อการถ่ายรูป เหมาะต่อการเล่นน้ำ อากาศดีมากๆเลย ตรงนี้ผมจะปล่อยให้ชมวิวไปก่อนนะครับ และนี่ก็คือวิวแรกหรือสัมผัสแรกที่เพื่อนๆเดินเข้ามาเห็นนะครับผมสวยมากๆเลย และเมื่อชมวิวตรงนี้เสร็จแล้วครับผม คำแนะนำเลยนะครับให้ไปหาที่นั่งก่อนครับเพราะว่าคนเยอะมากๆที่นั่งฟรีทุกโต๊ะนะครับผมบริการนั่งฟรีทุกโต๊ะเลยเลือกนั่งได้ตรงไหนนั่งเลยตอนแรกคิดว่าแต่เสียเงินหรือว่าไปนั่งร้านไหนกินร้านนั้นนะครับไม่ใช่ครับผม ไปหาที่นั่งเลยครับผมนั่งโต๊ะฟรีทุกโต๊ะเลย จะสั่งอาหารหรือไม่สั่งก็ได้นะครับผมบริการตรงนี้ฟรีครับหรือใครมีเสื่อหรือว่าที่นั่งมาเองก็ไปสามารถไปปูกันได้ครับ ใครชอบวิวติดริมน้ำก็หาเลือกนั่งกันได้เลยนะครับผมหรือว่าจะนั่งที่สูงหรือว่าติดริมน้ำได้หมดเลยมีบริการเช่าห่วงยางตรงนี้นะครับผมมาเช่าได้เลยเดินตามทางมาเรื่อยๆครับผมเช่าชูชีพเช่าห่วงยาง และตรงนี้ก็จะเป็นจุดปล่อยตัวนะครับ จุดเมื่อสักครู่ครับ ตรงเป็นชูชีพ หรือว่าจะเดินต่อแบบพี่เขาแบก ห่วงยางมาก็ได้ครับผม มันจะเป็นจุดปล่อยตัว ให้เราเอาห่วงยางลงไป แล้วก็มันจะไหลไปตามทางครับ นี่เลย จุดเมื่อสักครู่ครับที่เราบอกว่าเป็นจุดปล่อยตัว มันก็จะไหลมาตามทางตามน้ำมาเลยครับผม เมื่อได้ที่นั่งแล้วก็คือสามารถสั่งอาหารได้เลยครับ ก็เรียกน้องๆมาสั่งอาหารได้เลยครับ แล้วก็นั่งรอเลย เดี๋ยวเขาจะมาบริการเรา แต่สิ่งสำคัญเลยครับผม คุณน้องๆหนูๆที่มาเล่นน้ำนะครับผม บังคับใส่เสื้อชูชีพนะครับผม เพื่อความปลอดภัย ชูชีพไม่แพงครับ 30 บาท 20 บาทนะครับผม ในการเช่านะ ห่วงยาง 50 บาทครับ ทุกไซส์เลยครับ คำเตือนนะครับผม ถ้าจะไหลผ่านน้ำตรงหน้าผมอะ ต้องขึ้นห่วงยางนะครับ ผมลองมาแล้วก็คือข้างล่างมันจะเป็นโขดหิน เป็นหินอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนเรื่องของอาหารครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาประหยัดเลย สามารถกินได้ กินได้ในที่นี้คือสามารถราคาเราสามารถจับต้องได้นะครับ ไม่แพงครับผม ราคาแทบจะเหมือนที่ปกติทั่วๆไปเลย เหมือนราคาร้านค้าปกติอะครับ ไม่ได้ชาร์จเพิ่ม ไม่ได้คิดเพิ่มแต่อย่างใดครับ ราคาปกติเลย น้ำตรงช่วงนี้จะแรงมากเลยนะครับผม แต่มันเป็นสไลเดอร์ครับ มันไม่ได้อันตรายนะครับผม ตอนแรกก็คือผมนั่งมองแล้วก็กว่าจะเล่นนะ ก็นั่งมองคนอื่นเขาเล่นกันครับ อย่างที่เห็นครับ มันเป็นทางเป็นสไลเดอร์ลงมาครับผม แต่ว่าทางด้านซ้ายหรือทางไกลๆตรงกอไผ่อะ มันจะเป็นน้ำหมุนครับ แต่ว่ามันก็ดูแล้วปลอดภัยนะครับ แต่ยังไงก็เพื่อ ในความที่ไม่ประมาทนะครับผม ก็ต้องเล่นกันอย่างระมัดระวังนะครับผม บุตรหลานของท่านต้องใส่ใจดูแลกันให้นิดนึงนะครับผม อย่ามัวแต่เล่นมือถือนะ หรือว่าอย่ามัวแต่นั่งชิล ให้ดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีครับ อย่างของผมนี่จะมี Security ตลอดครับ เห็นไหมครับ น้องปันปันคือจะมีคุณอาร์มเขาคอย save ตลอดครับ ตรงเมื่อสักครู่นะครับ ลงมาได้เลยครับ มันเป็นสไลเดอร์เลยทีเดียว น้ำในช่วงตรงนี้จะไม่ลึกนะครับผม จากภาพเลยครับ ดูจากภาพเลย เด็กๆก็สามารถยืนเล่นได้ครับตรงนี้ แต่ว่าต้องใส่ใจดูแลกันดีๆนะครับ กันไม่ดีกว่าแก้ครับ มาแก้ทีหลังคือแก้ไม่ได้แล้วนะครับผม ใส่ใจดูแลนะ เอาเป็นว่าน้ำเย็นมากๆเลยครับ เหมือนเปิดแอร์เลยครับผม ความรู้สึกเหมือนเรานอนในห้องแอร์ ถ้าไปนอนแช่น้ำอะครับ น้ำเย็นมาก ทั้งที่อากาศร้อน แต่ตรงบริเวณเนี้ยอากาศเย็นมากๆเลยครับ ไม่ร้อนเลย มันจะต่างจากเล่นทะเลนะครับ เล่นทะเลนี่คือจะเหนียวตัวแล้วก็ร้อน แล้วก็ไม่มีต้นไม้เหมือนตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คือสามารถนั่งเล่นนอนเล่นอยู่คืออยู่ใต้ต้นไม้ครับ เย็นๆสบายๆเลย ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าขออนุญาตทุกๆท่านนะครับผมที่ถ่ายติดใบหน้าของใคร เพราะว่าในตรงนี้นะครับไม่สามารถเบลอหน้าได้ขนาดนั้นครับผม ถ้าเบลอหน้าขนาดนั้นก็คือในวิดีโอหรือว่าในคลิปจะไม่เห็นอะไรเลยครับ เพราะว่าคนเยอะมากๆต้องขออนุญาตทุกท่านนะครับผม แต่ผมชอบคนไทยตรงที่ว่าเล่นอะไรทำกิจกรรมอะไรใส่สุดกันจริงๆครับดูแต่ละคนครับนี่ครับตรงที่ผมบอกว่าน้ำแรงๆมันก็ปลอดภัยอยู่นะครับผมจากที่ผมนั่งดูทุกๆท่านที่เล่นในวันนี้นะครับ อากาศร้อนแบบนี้วันหยุดนี้ตามมานะครับผม กด Subscribe กันไว้เยอะๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป EP ต่อไปครับผมเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน
ขากลับฝนตกนะครับฝนตก
บรรยากาศขาเข้าและขาออกครับผมสภาพแบบนี้ครับผม